TikTok Award ครับศิลปินแห่งปียี่มั้งครับ
พี่แจ๊คโจย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปจ้าไปเนาะไปเนาะไปเนาะโอเคค่ะโจยจ๋ากับการร่วมงาน TikTok Award หน่อยมันยิ่งใหญ่มากปีนี้เป็นไงบ้าง
ยิ่งใหญ่ครับ ได้เจอเพื่อนๆแฟนๆตื่นเต้นครับไม่ค่อยได้มางานอะไรแบบนี้ครับ
เออ รางวัลแบบนี้เออ
เพราะว่าแต่ว่าก็ขอบคุณที่ TikTok ให้โอกาสเชิญมาครับ
เราเข้าชิงสาขาไหนอะไรไง
สาขา Artist of the Year ครับ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างได้เข้าชิงด้วย
โอ้ย
ลุ้นอะไรขนาดไหน
เอาจริงๆนะไอผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าผมอ่ะ โดยส่วนตัวในไวรัลอ่ะในไวรัลผมอ่ะไม่ค่อยได้
ไปเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปเองแฟนๆลงให้อะไรแบบเนี้ยเพลงมันก็ไปดังใน
อ๋อ
TikTok อะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณมากขอบคุณแฟนๆครับ
เออ เออแต่แต่ตัวเองเข้าไปเล่นเข้าไป content creator TikTok อยู่เนาะ
ผมเป็นคอนเทนต์เล่นเล่นกับหมากับแมวอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีคอนเทนต์ประปราย
พี เค อะไรอย่างนี้เรามีไหม
ครับ
พี เค พี เค ของขวัญเรามีไหม พีเคมี
มีครับผมก็มีไปมอบส่งของขวัญให้คนที่ไลค์บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็มีไลค์แล้วก็คนก็ส่งของขวัญมาให้ผมก็ไปทำบุญ
เออ ถ้าถ้าอยากจะแนะนำ creator รุ่นใหม่บางคนแบบว่าอาจจะยังเข้าไปเล่นอะไรเรามีอะไรแนะนำเขาไหม
ผมคิดว่า TikTok มันเป็นสื่อที่หลากหลายมากๆนะครับ
เออ
ผมคิดว่า TikTok เป็นสื่อที่หลากหลายหลายรูปแบบผมคิดว่าทุกคนสามารถเลือกเสพได้มีมีแบบความรู้เยอะแยะมีอะไรเกี่ยวกับการรักสัตว์หมูเด้งแบบโอ้ทำให้เราห
เยอะมากั
วใจ enjoy มีทุกอย่างมีเพลงแล้วก็มีอะไรให้เราแบบได้เต้นผมว่ามันครบรสครับ TikTok
อ่ะเพลงใหม่ของโจอี้ตอนนี้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วซิงเกิลใหม่
ครับ เรียบร้อยครับนิดหน่อยครับชื่อเพลงนิดหน่อย
ยังไงบ้างครับ นิดหน่อย
ครับแล้วก็ก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ยี่สิบสามเจอกันครับ
เตรียมความพร้อมหรือโชว์พิเศษอะไรยังไงไหมครับ
เตรียมความพร้อมมี guest
เอสใครใครบ้าง
ก็มี guest ประกาศไปแล้วก็เป็นคุณอิงฟ้าครับแล้วก็พี่เฟิร์ส Slot Machine นะครับแล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามครับ
เออ อ่ะให้ฝาก TikTok ของโจอี้หน่อยจะเป็นยังไง
ฝาก TikTok โจอี้ภูสิทธิ์ J O E Y P W S ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เดินถ่ายรูปก่อนลูก
ผู้ท้าชิงรางวัล Celebrity Creator of the Year ประจำปีนี้ด้วยครับ
โอ้ยกล้องนี้หน่อย โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ